ผีอีกแล้วเหรอวะ
เอ้า อีดอก
มาถึงสายต่อไปกันเลยดีกว่า สวัสดีครับคุณบอลลี่
สวัสดีค่ะพี่จอร์จรถริมทาง คือวันนี้หนูมีเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะชีชื่อว่าดาว คือชีอะกลัวผีมาก นั่นก็ผีนี่ก็ผี
อืม
แต่หนูไม่เข้าใจมันอยู่อย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่เต็มแบบนี้ ยังไงผีก็มานอนด้วยไม่ได้
เรื่องนี้แหละค่ะ คือหนูก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่ามันเอาอะไรมามั่นหน้าค่ะว่าหนูอะจะไปนอนด้วย คือหนูอะนอนคนเดียวสบายกว่าตั้งเยอะค่ะพี่
เออ
โทรศัพท์หายไปไหนอีกแล้ววะเนี่ย คอยดูนะ ถ้ายังหาไม่เจอ พรุ่งนี้เตรียมตัวทักทายหมอผีได้เลยมึง
เฮ้ยเฮ้ยพี่แป๊บนึงนะคะ คือหนูไปช่วยมันหาโทรศัพท์ก่อนค่ะ มันจะเรียกหมอผีมาหักคอหนูอีกแล้วค่ะ หนูไม่อยากตายซ้ำค่ะพี่
ได้ครับได้ได้ได้
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ
เฮ้ย เจอแล้ว แล้วไหนไปซ่อน
พี่จอร์ดหนูไม่ไหวแล้วค่ะ หนูหักคอมันทิ้งเลยดีไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆครับน้องบอลลี่แบบนั้นมันจะได้บาปอะนะครับ
โอเคค่ะพี่จอร์ด อย่าว่างั้นงี้เลยนะพี่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ที่หนูยังไปไหนไม่ได้ ก็เป็นเพราะดาวนี่แหละ ถึงมันจะชอบโทษว่าหนูเอาของมันไปซ่อน หรือทำให้มันตกใจ แต่หนูก็อยากอยู่ดูแลมันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ หนูเป็นห่วงมันมากอะพี่
บอลลี่ กูอยากให้มึงไปเกิดนะ กูดูแลตัวเองได้แล้วมึง จากนี้ไปอ่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร มึงไม่ต้องเป็นห่วงกูแล้วนะ สบายใจได้เลยมึง
ไม่ใช่กูค่ะข้างบนค่ะทีนี้ก็ดังจังเลยอย่างงอ่ะเปิดผ้าไม่ใช่กู ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ เปิดผ้าสิ